พี่น้องที่รัก บางครั้งเรา ที่อยู่ที่นี่ อาจจะเคยพูดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่พระเยซูเจ้าของเราทรงบอกเราว่า สิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์ ก็เป็นไปได้สำหรับพระเจ้า ลูกาบทที่ 18 ข้อ 27 หรือว่าบางครั้งเราอาจจะพูดว่า ฉันเหนื่อยเหลือเกิน แต่พระเยซูเจ้าทรงบอกเราว่า ท่านทั้งหลายที่เหน็ดเหนื่อย และแบกภาระหนัก จงมาพบเราเถิด เราจะให้ท่านได้พักผ่อน มัทธิวบทที่ 11 ข้อ 28 หรือว่าบางครั้งเราอาจจะพูดว่า ไม่มีใคร รักฉันอย่างแท้จริง แต่พระเยซูเจ้าทรงยืนยันว่า พระเจ้าทรงรักโลกอย่างมาก จึงประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร บางครั้งเราอาจจะพูดว่า ฉันไม่สามารถก้าวเดินต่อไปได้อีกแล้ว แต่พระเยซูเจ้าของเราผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพตรัสกับนักบุญเปาโลว่า พระหรรษทานของเราเพียงพอสำหรับท่าน เพราะพระอานุภาพแสดงออกเต็มที่เมื่อมนุษย์มีความอ่อนแอ 2 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 9 หรือว่าบางครั้งเราอาจจะพูดว่า ฉันไม่สามารถพบทางออกได้เลย แต่ผู้เขียนหนังสือสุภาษิต บอกเราว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงนำย่างก้าวของมนุษย์ สุภาษิตบทที่ 20 ข้อ 24 บางครั้ง เราอาจจะกล่าวว่า ฉันไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ แต่นักบุญเปาโล บอกชาวเมืองฟิลิปปีว่า ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ในพระองค์ ผู้ประทานพละกำลังแก่ข้าพเจ้า ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 13 หรือว่าบางครั้ง เราอาจจะพูดว่า ฉันไม่มีความสามารถเพียงพอ แต่นักบุญเปาโล บอกชาวเมืองโครินธ์ว่า พระเจ้าประทานพระราชทานทุกประการแก่ท่าน ได้อย่างอุดม เพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งเพียงพอ และยังมีเหลือเฟือ สำหรับ กิจการดีทุกประการอีกด้วย 2 โครินธ์บทที่ 9 ข้อ 8 ถึงข้อ 9 หรือว่าบางครั้งเราอาจจะเคยพูดว่า ฉันกลัว แต่นักบุญเปาโลบอกกับทิโมธีว่า พระเจ้าไม่ได้ประทานจิต ที่บันดาลความขลาดกลัว แต่ประทานจิตที่บันดาลความเข้มแข็งความรัก และการควบคุมตัวเองแก่เรา 2 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อ 7 หรือว่าบางครั้งเราอาจจะพูดว่า ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน แต่ในจดหมายถึงชาวฮีบรู พระเยซูเจ้า ตรัสกับเราว่า เราจะไม่ละเลย หรือทอดทิ้งเจ้า ฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 5 การแสดงองค์อย่างรุ่งโรจน์ ของพระเยซูเจ้าในพระวรสารในวันนี้ ไม่ใช่เพียงภาพล่วงหน้า ชีวิตหลังความตายของพระองค์เท่านั้น แต่เป็นภาพอนาคตที่รุ่งโรจน์ ซึ่งพระเจ้าทรงเรียกเราทุกคน ให้มามีส่วนร่วมด้วย แน่นอนบนโลกนี้เราทุกคน ประสบปัญหา ความทุกข์ยากลำบาก แล้วก็อุปสรรคมากมายนับไม่ถ้วน ไม่เว้นในแต่ละวัน อย่างไรก็ตาม เราต้องไม่ลืมว่า เราแต่ละคนเป็นพี่น้องชายหญิงของพระเยซูเจ้า เป็นบุตรของพระเจ้า นับตั้งแต่วินาทีแรกที่เราได้รับศีลล้างบาป และพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ กำลังรอคอยเราให้เข้าไปมีส่วนร่วมในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ นักบุญยอห์นในจดหมายฉบับแรกของท่านเนี่ย ท่านได้บอกกลุ่มคริสตชน ของท่านว่า ท่านที่รักทั้งหลาย บัดนี้เราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว แต่เราจะเป็นอย่างไรในอนาคตนั้น ยังไม่ปรากฏชัดแจ้ง เราตระหนักดีว่าเมื่อพระองค์ทรงปรากฏเราจะเป็นเหมือนพระองค์ เพราะเราจะได้เห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็น ในอนาคตเราทุกคนจะเป็นเหมือนพระเยซูเจ้า เมื่อเราได้รับศีลล้างบาปแล้ว เราสามารถมีส่วนร่วมในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ แน่นอนหลายครั้งเราอาจจะรู้สึกท้อแท้ใจ เพราะเหตุการณ์เลวร้ายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หรือไม่ว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร หรือพูดอะไรพูดอย่างไรพูดอะไรกับเรา เราต้องไม่ลืมตัวตน แล้วก็ศักดิ์ศรีที่แท้จริงของเราในฐานะพี่น้องของพระเยซูเจ้า และก็บุตรของพระเจ้า จำไว้เสมอว่าในยามที่เราประสบกับความทุกข์ยากลำบาก ปัญหาในชีวิตของเรา พระเจ้าทรงมีพระหรรษทานเพียงพอสำหรับเราแต่ละคนเสมอ นักบุญเปาโล บอกเรา ในบทอ่านที่สองในวันนี้เกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้า ได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับเราผู้เป็นบุตรของพระองค์ว่า พระองค์ประทานพระราชทานนี้แก่เราแล้วในพระคริสต์เยซูก่อนกาลเวลา แต่บัดนี้ทรงเปิดเผยโดยการแสดงพระองค์ของพระผู้ไถ่ คือพระคริสต์เยซู พระเจ้าประทานพระราชทานแก่เราแต่ละคนก่อนกาลเวลา ลองจินตนาการดูซิว่า ตั้งแต่แรกเริ่ม ตั้งแต่ปฐมกาลแล้วเนี่ย พระเจ้าทรงมีเราแต่ละคนในแผนการแห่งความรอดพ้นของพระองค์ และทรงเตรียมพระราชทานไว้สำหรับเราแต่ละคน ตั้งแต่ปฐมกาลแล้วพระเจ้าทรงวางแผนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราโดยทางพระเยซูเจ้าพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ มันเป็นเรื่องที่ น่าทึ่งจริงๆ พี่น้องที่รัก ศิษย์3คนที่มีประสบการณ์ เกี่ยว กับการแสดงองค์อย่างรุ่งโรจน์ของพระเยซูเจ้า บนภูเขาทาบอร์เนี่ยต้องลงมาจากภูเขา และก็กลับมาใช้ชีวิต เหมือนเดิมตามปกติ แน่นอนพวกท่านได้เก็บเหตุการณ์ยิ่งใหญ่นี้ ไว้ในความทรงจำอย่างไม่มีวันลืมเลือน แล้วก็ทรงถ่ายทอดมาให้กับพวกเราได้รับทราบ ในทำนองเดียวกัน ขณะที่เรากำลังดำเนินชีวิตประจำวันตามปกติ แต่เราเชื่อ และก็รู้ดีว่าพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียม และก็ทรงกำหนดสิ่งมหัศจรรย์ไว้สำหรับเราแล้ว เหมือนการแสดงองค์อย่างรุ่งโรจน์ของพระเยซูเจ้าเป็นการเตรียมศิษย์ของพระองค์ สำหรับสิ่งที่อาจจะเป็นที่สะดุดสำหรับพวกเขา เนื่องจากการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เยี่ยงนักโทษของพระองค์ การฉลองเหตุการณ์เดียวกันนี้ ตั้งแต่ตอนเริ่มต้น ของเทศกาลมหาพรตเนี่ย ก็ชวนเราเช่นเดียวกัน ให้คิดถึงสิ่งที่จะตามมา หลังจากเหตุการณ์ที่น่าเศร้าใจในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ เพราะการฉลองนี้ มุ่งให้เราคิดถึงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพในวันปัสกา เพราะฉะนั้น ในยามที่เราประสบกับปัญหาในชีวิต ในยามที่เรามีความทุกข์ยากลำบาก อย่ามอง หรือคิดในแง่ลบแต่เพียงอย่างเดียว ให้เรานึกถึงถ้อยคำที่ให้กำลังใจ ที่เราสามารถพบได้ในพระคัมภีร์ของเรา และก็จำไว้เสมอว่า พระเจ้าได้ทรงเตรียม พระสิริรุ่งโรจน์ แห่งการแสดงองค์ของพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ ไว้สำหรับเราแต่ละคนในชีวิตหน้าเรียบร้อยแล้ว ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน